สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว Samsung Galaxy Fit 2 นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับก็ใช้งานมาได้แล้ว เป็นระยะเวลา 8 วันนะครับ หรือ 1 สัปดาห์กว่าๆนะครับ ก็จะมารีวิวการใช้งานนะครับ หลังจากที่ใช้งานมา 1 สัปดาห์นะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ตั้งแต่เอามานะครับก็คือ วันแรกนะครับชาร์จแบตไว้นะครับ จนเต็มนะครับ แล้วก็ ใช้ตั้งเตือนทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเตือนจับการเดินการนอน การออกกำลังกายนะครับ เดี๋ยว จะดูแบตเตอรี่นะครับ หลังผ่านมาแล้ว 8 วันนะครับ แบตเตอรี่เหลืออยู่ที่ 32% นะครับ ซึ่ง ก็ใช้งานเต็มที่นะครับ ทุกรายการนะครับ จับทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น จำนวนก้าวนะครับ จับจำนวนก้าวนะครับ การออกกำลังกายนะครับ การวิ่ง การเดินนะครับ นับจำนวนก้าวนะครับ ก็ จับทั้งหมดนะครับ วัดความเครียด พยากรณ์อากาศนะครับ ซึ่งจะซิงก์กันกับโทรศัพท์นะครับ แล้วก็ การนอนนะครับ ก็ใช้จับเวลาการนอนเหมือนกันนะครับ โดยที่ ใส่เข้านอนนะครับ ตลอดระยะเวลา 7 วันนะครับ ก็คือถอดเฉพาะตอนที่อาบน้ำนะครับ ไม่ได้ใช้นะครับ เราจะมาดูกันว่า ใน การใช้งานต่างๆนะครับ จากการที่ทดลองใช้งานดูนะครับ ก็ แบตเตอรี่นะครับ ก็ใช้ได้ เหลืออีก 32% นะครับ ก็ถือว่า ได้นานทีเดียวนะครับ แต่ สิ่งที่ผมตั้งไว้ก็คือผมตั้งความสว่างไว้ที่ 1 นะครับ ความสว่างของหน้าจอนะครับ ตั้งไว้ที่ 1 เพราะว่า ตอนกลางคืนมันจะสว่างมากนะครับ ก็เลยตั้งไว้ที่ 1 นะครับ ซึ่งพอมองเห็นแล้วก็ ไม่ค่อยได้ออกแสงข้างนอกนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในส่วนของแอปนะครับว่า ในแอปการจัดการทั้งหลายนะครับ ผม ตั้งค่า อะไรบ้างครับ ติดตามอะไรบ้างครับ ตลอดระยะเวลา 1 สัปดาห์กว่าๆนะครับ ก็คือ 8 วันนะครับ ซึ่ง เอาเครื่องมาตอนวันพุธนะครับ แล้วก็ได้มารีวิวในวันนี้นะครับ ก็คือวันศุกร์นะครับ เวลาก็ตามนี้นะครับ จากการใช้งานนะครับ ใช้งานจริงๆนะครับ ซื้อใช้เองไม่ได้ มีสปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของแอปนะครับ ที่ผมได้ ใช้งานนะครับว่าผมใช้งานอะไรบ้างนะครับ ตรวจจับอะไรบ้างนะครับ สำหรับการใช้งานนะครับที่ผมใช้งาน ในแอปนะครับ ผมก็จะเข้าไปที่ โปรแกรม Galaxy Wearable นะครับตัวนี้นะครับซึ่ง จะใช้ในการซิงค์ เข้ากับ ตัว สายรัดข้อมือนะครับ Samsung Galaxy Fit 2 นะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่นะครับอยู่ที่ 31% นะครับ แล้วก็ ผมใช้ Samsung Health ในการเก็บข้อมูลนะครับ การตั้งค่าต่างๆนะครับการปลุก ตัวนี้ครับ ผมใช้โทรศัพท์ในการตั้งปลุก กดเพิ่มสภาพอากาศนะครับ ตั้งเตือนอะไรบ้างนะครับก็ วิดเจ็ต มีการ ออกกำลังกายความเครียดสภาพอากาศ การจับเวลาแล้วก็การนอนหลับนะครับที่ผมได้ ตั้งไว้นะครับ จอภาพนะครับที่ผมใช้งานจริงนะครับผมตั้งไว้ที่ความสว่างระดับหนึ่งนะครับ ความสว่างระดับหนึ่งแล้วก็ตั้ง เปิดหน้าจอไว้ที่4วินาทีนะครับ ซึ่งก็น่าจะเป็นระยะเวลาปกติ ทั่วไปที่สามารถใช้นะครับ แล้วก็ทำการ backup ข้อมูลนะครับทุกวันนะครับโดย ให้ซิงค์ไปที่ Samsung Cloud นะครับ แล้วเราจะเข้าไปดูเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูที่ Samsung Health นะครับ ซึ่ง ในนี้นะครับผมก็จับ มีการจับ จำนวนก้าวนะครับ การเคลื่อนไหวการออกกำลังกายนะครับ ก็จะมีการบันทึกการออกกำลังกายนะครับที่ขึ้นรูปพวกนี้นะครับก็คือการ เดินอัตโนมัตินะครับมีวิ่งมีการใช้ลู่วิ่งนะครับ นี่คือการใช้งานนะครับ โดย ได้ใช้ตัวนี้มาตั้งแต่วันพุธนะครับ ตัวนี้คือการ จับการออกกำลังกายนะครับ แล้วก็ การนอนนะครับ จับการนอนนี่ก็จะใช้ Galaxy Fit 2 นะครับโดยการ ใส่นอนนะครับแล้วก็ ตัว สายรัดข้อมือ Fit 2 ก็จะ ทำการ จัดเก็บข้อมูลนะครับการนอนของเรานะครับ แล้วก็ วัดชีพจรนะครับ อัตราการเต้นของหัวใจนะครับ ตัว Galaxy Fit นะครับ จะ วัด อัตราการเต้นของหัวใจทุกๆ 30 นาทีนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็มีการวัดความเครียดด้วยนะครับ นี่คือตัวที่ผม ใช้นะครับ ตลอดระยะเวลา 8 วันที่ผ่านมานะครับ หลังจากที่ ได้ตัว Samsung Galaxy Fit 2 มาใช้นะครับ ซึ่งก็ถือว่า แบตเตอรี่นะครับ ก็เพียงพอต่อการใช้งานนะครับ สามารถที่จะชาร์จได้ สัปดาห์ละ 1 ครั้งก็ได้นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับแบตเตอรี่ก็เหลืออยู่ที่ ประมาณ 31% นะครับ ก็สามารถที่จะใช้อีกได้ประมาณ 1-2 วันนะครับ ก่อนที่แบตจะหมดนะครับ สำหรับการรีวิวการใช้งาน Samsung Galaxy Fit 2 นะครับ ตลอดระยะเวลา 1 สัปดาห์นี้นะครับ ก็ขอ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม